เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาตรวจ Atk กันเนาะ ก็คือการ swab จมูกตรวจหาเชื้อโควิดนะ ก็ พอดีผมได้ไอ้นี่มารุ่นนี้มา ก็พอดี หนึ่งกล่องจะมีห้าชุดในการตรวจนะครับ ก็คือมีตัวนี้ให้ ก็คือตัวกลวยใส่แล้วก็น้ำยานะ แล้วก็มีตัว ชิ้นแผ่นตรวจอย่างเงี้ยห้าชิ้นอยู่ในกล่อง อ่า แล้วก็ มีตัวไม้ swab อีกห้าชิ้น กล่องหนึ่ง ถ้าแยกชิ้น ขายเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ยังมีของอยู่หรือเปล่านะ แยกชิ้นชิ้นละสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าซื้อห้าชิ้นยกกล่องขายกล่องละพัน ได้ ถ้าเดี๋ยวผมจะตรวจให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง
ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาไม้แหย่รูจมูกนะครับ ข้างซ้าย ก่อนก็ได้หรือข้างขวาก่อนก็ได้ครับ แหย่เข้าไปมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่สามารถเข้าไปได้ลึกนะครับ แล้วก็ปั่นประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง แล้วแต่ถนัดเลยครับ แล้วก็ แหย่แบบเดียวกันทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ในหลอด เช็คนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาที่เขาให้มาใส่ในหลอด แล้วก็ บี้และขยำที่ตัว จุดตรงก้านปลายไม้นะครับ เพื่อให้สารคัดหลั่ง ตรงที่ติดอยู่ปลายไม้อยู่ลงไปในน้ำยานะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมาสักครึ่งหนึ่ง พอยกขึ้นมาครึ่งนึงแล้วก็บีบน้ำทั้งหมดที่มีสารคัดหลั่ง ให้อยู่ ในหลอดนะครับ และพอได้น้ำยามานะครับ เราก็หยอดใส่ ชุดตรวจของเรา แล้วก็ รอผล อีกสักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ น้ำตาถึงขั้นร่วงเลย <laughs> เอาละครับ เรามารอผลกันดีกว่า นะ ไปดูกัน แล้วอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้แล้วเราก็เอาไปเผาทำลายนะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคฟุ้งกระจายออกไปนะครับ
มาแล้วครับเพื่อนๆ หลังจากแหย่จมูกแล้วก็รอไปสิบห้านาทีแสบจมูกมาก ผลที่ออกมาก็คือ รอดครับรอด
แต่หากท่าน
ปีสั้นยังไงก็ต้อง
ผลขึ้นสองขีดนะครับ ให้ท่านรีบเอาผลตรวจพกไปที่โรงพยาบาลนะครับ
รอดไปให้ได้ ยังไงถ้า
เพื่อจะได้ทันต่อการรักษาเชื้อโควิดนะครับ
เสียวจมูกน้ำตาร่วงเลย
เพราะว่าสองขีดนั้นท่านได้ติดเชื้อโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ก็ สนใจ สอบถามเข้ามาได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าของหมดหรือยัง สนใจทักผมมาได้เลยนะ โอเคครับ ไปครับ บ๊ายบาย วันนี้มาตรวจให้ดูเฉยๆเสียว